ต้องไปห้องต้องย้ายไปห้องพยาบาล
ไม่มีผ้าแล้วนะ
<coughs> ห้องไหนนะ
อยากนะ อุ๊ ขอโทษนะครับ
อาจารย์
เออผอไม่ได้อยู่นี่นะ
โหผอไม่อยู่
แต่ว่าอาจารย์พา แค่มาด้วยเหรอ
เฮ้ พอลงมาหมอไม่อยู่
โทษนะฮะ เพื่อนเขาขาหักเหรอ
<coughs> หนูตกบันไดค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์
อ๋อห้องนี้ห้องก็ได้ครับ อุ๊ย
ต้องต้อง
เออ
ต้อง
อาจารย์ให้เขามาห้องนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปหา ยามาให้ดีกว่า ผมพอรู้ว่ายาอยู่ไหน
อยู่ไหนบ้างเตียงห้อง
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับได้ครับเดี๋ยวผมจะมาให้
นอน
อ๋อเนี่ย
นอนหลับนอนพัก
หายไปเลย
<coughs>
นี่ฮะ เออคุณเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อฟลอร่าชื่อฟลอร่า
แต่พอได้ครับผมเนี่ย
เพราะ
ยานี่กินแล้วรับรองหายแน่นอนครับ
กินยาขมไหมคะยา
เออหวานฮะผมลองกินแล้วหวานมากเลย
อ๋อ อาจารย์อาการเจ็บเริ่มเบาลงแล้วค่ะ
อยู่พักที่นี่ก่อนไหมครับนักเรียน
อยู่
เดี๋ยวผมเข้าให้นะครับ
ค่ะ
งั้นอาจารย์ฝากด้วยนะ
ได้ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ นอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้ดื่มเนาะ
โอเค อ๋อ
ตรงนี้นะฮะ
อันนี้คือวิธีการโดดนะคะหอหยอก อันนี้คือเราตกจริงอันนี้คือตกจริงๆ
เดี๋ยวผมลงให้ ครับ
เลยอะบันไดมัน
เดี๋ยวไป ทางไหนนะ เปิดแล้ว
โอ้โหแล้วหมออยู่คนเดียว เราต้อง
ตายแน่
มันไม่มีเก้าอี้ให้พักหรอวะ นั่นหรือปะ ต้องนอนต้องนอนอย่างเดียว เฮ้ยใครใคร
ผมพูดตามผมเท่านั้นเนี่ย
ใครอ๋อแต่กล้องแต่กล้องแต่กล้อง
ชิบหายแล้วผมบอกว่าชิบหายแล้วบอกว่ามันทำไงเนี่ย
หลับหลับหลับเราต้องหลับต้องหลับเราต้องหลับ
ไม่ถึงเฮ้ย
เดี๋ยวเราเสียงคุณแอดลินก่อนนะ มีคนมาไม่มีไม่มี
ถ้าหนูช่วยได้ แต่ผมก็ช่วยได้
ต้องเอาขวดน้ำให้เขาปะเนี่ย
ผมไม่ถึงดิ ไปไหม
อันนี้คือหาเรื่อง
ไม่ต้องไปไหม
หาเรื่องนอนพักนะทุกคน
ไม่ได้ฟังว่า
<coughs> รอน้องตกบันไดจริง โหแล้วต้องพักนานปะเนี่ย
เคยผมเห็นแต่
อ๋อหลังบ้านคุณสายไหมอยู่นี่ด้วยไงประเด็นอะเมื่อกี้เห็นโผล่ยังเต็ม เต็มเต็มเลยนะ เต็มเต็มสองตา ว่าเจอหลังบ้าน อยากแอบตอนแรกคิดว่าเขาเป็น
เดินช้านะ
อืม มา โอ้โห
โอ้เดียว โอ้แตกแล้ว โอ้ แล้วเพื่อนผมต้องทานอะไรเขาผมเลยมาหาของอร่อยๆเขากิน เผื่อว่าจะบรรเทาอาการได้
ขาหัก กูไม่ได้ขาหัก
ผมมา ขอ
<coughs>
นี่นะห้องนี้ห้องอุ้ยไม่ใช่ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อ๋อ สวัสดีค่ะผอ
ผมไม่อยากเขากินแล้วน่ะ
อ๋อ หนูกินยาแล้วค่ะ
หัวหน้าดีที่สุดแล้ว ผอครับโรงเรียนนี้มีผีด้วยเหรอ
ไม่ กินอีกเหรอคะ
ใช่ครับแต่ถ้าทางนี้ผมก็นี่นะผมเอามาให้ครับ
อ๋อ
มีสายไหมเอ้ยมีสายไหมกับไอติมแล้วก็บุกขวัญนะ
ขอบคุณครับ
ครับ ถ้าตัวฟ้าขาวๆ ขนงอกๆอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นผี
เอ่อ ข้างหลังผอครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับพี่สิ
โรงพยาบาลนี้มีผีด้วยเหรอคะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนะ ครับ อ๋อหมอโรงเรียนนี้เคยเป็นโรงพยาบาลร้างเหรอ
<coughs> งั้นหนูขอนอนพักก่อนนะคะ
นั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยหัวงอกจริงด้วยอาจารย์
เฮ้ย
เขาหัวงอกหรือเขาแก่ฮะ
กลัว อืม
จริงๆแล้วผมชอบเขาไปพักที่ห้องก่อนดีไหมผมว่าพักที่นี่เขาเจอผีบ่อยอาจจะตายแน่เลย ผมว่า ขอครับ
ไม่อยากเป็นไม้ใหม่เลยไอ้ผอมันไม่พูดอะไรเลยเว้ยโคตรตึง หรือผอมันพูดวะ
เราก็จะไม่ใช่ครับ
เราไม่ได้บอกเสียงผอขนาดนั้นปะ
ผมชื่อ ผมเลยครับ มาที่นี่ทำไม
มีคนบาดเจ็บ
ขาเหยียบเขา ขาหักใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็น
นอนกันไม่เห็นไง
ผอครับผมว่าถ้าผอสั่งผีได้ให้ผมให้ผีมันมา เรียบร้อยดีกว่า
นอนลงเดี๋ยวไม่กลัว ผีหลอกอ่ะ
ผมว่าผม
<coughs>
น่าจะสบายดีแล้วแหละผมว่าผมไปก่อนดีกว่า
เออ เออ
ผมว่า
เราเรา
ผมดีขึ้นแล้วไงคุณผอ
เราว่าเราไม่อยู่ละผีมันหลอนเกินอ่ะ
ผมดีขึ้นแล้ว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 
เรา กลับไปพักที่หอพักดีกว่า ทางออกอยู่ไหนอ่ะ
ทางออก
ไม่ทราบว่าเอายาตรงไหนคะ
ย้ายไปไหน